อู้ถ้าจะลำแต่ปะ
อืม อืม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 
โอ้น่ากินขนาด
แต่โอ้โหเหรอขอขีดสักหน่อยเถอะ
หอมหอมทะลุจอเลยครับ
ปิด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  อืม มันจ้าอืม
เอ๊ะขนาดเนาะ
ข้าไปแบบ
อืม
อืม อืมต่ำกับ อันนี้อย่างมั้ง อืม กับผักกระเทียมอ่ะอืม สุดยอด
ไปไหน ทุกขนาดนี้อย่าง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วขนาด
อืม
อิ่มละ
มีอย่างน้ำแดง
เป็นไร
ก็อิ่มไงที่